คุณตุลมีโลกสองใบไหม
อ๋อมีครับมีโลกสองใบคือโลกเสมือนครับ
ยังไง
โลกนี้กับโลกหน้าก็เมียคนนี้แหละครับ
โอ้ นี่คือสิ่งที่
หนีไม่พ้น
หน้านี้ด้วย
นะหน้าใหม่
หน้าใหม่อีกเหรอ ถ้าพี่ตุลมีโลกสองใบเหรอ
เออ
ก็ไปเจอกันโลกหน้าไปเลย ถ้าวันหนึ่งไม่รักกันแล้วก็บอกกันหญิงว่าแค่นั้นแหละแค่แค่นั้นเองกล้าที่จะพูดกล้าที่จะบอกก็กล้าที่จะกล้าที่จะไม่รักกันแล้วกล้าจะนอกใจกันแล้ว มันต้องกล้าพูดต่อกัน พูดกันซึ่งซึ่งหน้าอย่าหลอกกันไปวันๆหญิงว่ามันไม่แฟร์ในมุมของเขา
อันนี้คือบอกคนอื่นหรือบอกพี่
ไม่ได้บอกคนอื่น บอกคนอื่น
น่าเครียดแล้วนะ
น่าคิด หญิงแบบจับได
อะไรนะ หญิง้เออ
สามีมีโลกสองใบพร้อมเลิกอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจเออ
เออคือแรงมากแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็แบบทั้งเพื่อนในนอกวงการหลายในวงการก็ส่งมาแล้วแบบฟ้องเลยฟ้องเลยอะไรเงี้ยแต่หญิงอะ
แล้วเป็นรูปเป็นรูปแบบตอนร้องไห้
เป็นรูปหญิงกับแม่กอดกันวันแต่งงานค่ะเราเข้าใจว่าแบบการทำเพจก็อยากให้คนเข้ามาดู อยากเห็นยอดวิวเยอะ แต่บางทีอะจรรยาบรรณอะบางทีคนอ่านนะคะแล้วเราในมุมของเราเราเป็นครอบครัว แล้วเรามีทั้งคุณคุณแม่มีทั้งหลาย ๆ คนที่เขา concern อะเราก็รู้สึกว่าเออบางทีลงอะไรอย่าให้ตกใจมาก คือลงลงเรียกคนมาดูได้ แต่อย่าทำอะไรที่มันที่มันตกใจถึงขั้นแบบว่าโอ้โห มันมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องกันได้เลยนะบางเพจอะแม่แม่เรากระต่ายตื่นตูมอยู่แล้ว แม่น้อยวาง
โทรมาเลย
แม่แม่พี่ด้วย
สากวางสากเลย
แม่พี่ตุลด้วยเหรอ
วางสากเลยเออวางสากเลยหญิงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะบางทีคนคนมีอายุผู้ใหญ่เขาก็จะไม่ได้อ่านมันตัวเล็กเนอะในเพจในอะไรเงี้ยมันก็มันก็กระทบอะค่ะ
แม่พี่ตุลด้วย เออ
ใช่ค่ะ
เลิกลูก เออ ยังไงดีอะแม่ อ่ะอยากอะใกล้อยาก
เอาจริง ๆนะ ตอนเนี้ยหญิงต้องแบบบอกเลยว่า เพจต่างๆที่ลงอ่ะ ไม่มีข่าวจริงของหญิงเลย
เออเขาเอาไป
ลง
ของของ
ลง
ว่าแบบ
แท้
ลงว่าแบบท้องบ้าง
เออ
ลงว่าโลกใบที่สองบ้างอะไรเงี้ยของแท้คือยังรักกันดีเราก็ยังไม่มีลูกค่ะ
<laughs>
ของแท้เลย
งงไหมอยู่ๆเจอโหเพจกระหน่ำขนาดนี้
ของหญิงหญิงก็ชินแหละแต่ว่าหญิงแค่รู้สึกว่าถ้าเพจใด ๆ คือทุกวันนี้มันไปควบคุมอะไรมากไม่ได้หรอกค่ะเราเข้าใจว่าแบบการทำเพจก็อยากให้คนเข้ามาดู
ค่ะ
อยากเห็นยอดวิวเยอะ แต่บางทีอะจรรยาบรรณอะบางทีคนอ่านนะคะแล้วเราในมุมของเราเราเป็นครอบครัว แล้วเรามีทั้งคุณคุณแม่มีทั้งหลาย ๆ คนที่เขา concern อะเราก็รู้สึกว่าเออบางทีลงอะไรอย่าให้ตกใจมาก คือลงลงเรียกคนมาดูได้ แต่อย่าทำอะไรที่มันที่มันตกใจถึงขั้นแบบว่าโอ้โห มันมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องกันได้เลยนะบางเพจอ่ะอ่า
ล่าสุดอะไรทำให้เราตกใจมากที่สุดที่เจอครับ
อันไหนนะที่เราส่งที่เพื่อนๆส่งมาให้ดูเออว่า
โลกสองใบ
โอ้
โลกสองใบ
เขาพาดว่าอะไรเขาพาด
เลยเหรอ
จริงๆใช่จริงๆคือเนื้อข่าวอ่ะไม่มีอะไรครับเนื้อข่าวเป็นสิ่งที่หญิงสัมภาษณ์
หัวว่าอะไร
อืม
แต่ว่าเขาโพสต์ว่าอะไรนะ
หญิงแบบจับได
อะไรนะหญิง้ เออ
สามีมีโลกสองใบพร้อมเลิกอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจเออ
เออคือแรงมากแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็แบบทั้งเพื่อนในนอกวงการหลายในวงการก็ส่งมาแล้วแบบฟ้องเลยฟ้องเลยอะไรเงี้ยแต่หญิงอะ
และเป็นรูปเป็นรูปแบบตอนร้องไห้
เป็นรูปหญิงกับแม่กอดกันวันแต่งงาน
โอ้โหดึงดราม่าไปอีก
เออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้เราเข้าใจว่าในในโลกโซเชียลในโลก ทุกวันนี้มันไปไปบังคับใครไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเราเคารพซึ่งกันและกันเราน่ารักมีสื่อมาสัมเราก็ตอบทุกครั้งเราตอบตลกเฮฮาสนุกสนานทุกครั้งเราก็แค่รู้สึกว่าบางสื่อที่อาจจะเอาข่าวจากตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะไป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 
กระจาย
เออไปกระจายต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากด้วยไม่ใช่แค่หญิงคนเดียวหรอกหญิงว่านักแสดงในวงการทุกๆคนก็คงรู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ
ผู้ใหญ่เขาเข้ามาถามไหมครับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
เคยมีคุณแม่น้อยมาถามแบบ
เออ
เหมือนแบบคือบางทีผู้ใหญ่อะค่ะเขาบางคนก็แคปแล้วแบบเพื่อนๆแม่หรือว่าคนรู้จักแม่ที่แบบอายุมากบางทีเขาก็แค่แคปแล้วส่งมาแม่แม่เรากระต่ายตื่นตูมอยู่แล้วแม่น้อยวางสากวางสากเลย
อืม แม่แม่พี่ด้วย
แม่พี่ตุลด้วยเหรอ
วางสากเลยเออวางสากเลยหญิงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แม่พี่ตุลด้วย เออ
เออเพราะบางทีคนคนมีอายุผู้ใหญ่เขาก็จะไม่ได้อ่านมันตัวเล็กเนอะในเพจในอะไรเงี้ยมันก็มันก็กระทบอะค่ะ
พี่ต้องกลัวคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนรักภรรยามากรักครอบครัวมากเงี้ย
รักมากครับ
เออแล้วก็ข่าวอย่างเงี้ยเออ
คิดว่าคือถ้าเป็นเป็นคนที่สนิทเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะเข้าใจเขารู้อยู่แล้ว แต่ว่าก็แต่ของข่าวนี้ก็ไม่ ไม่ได้มีใครทักมามีแต่คุณแม่ที่ถาม
อืม
ส่วนมากจะไปทางหญิงมากกว่า
ใช่เพื่อนๆในวงการนอกวงการอะไรเงี้ยตกใจกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่หลาย ๆ คู่เวลาออกคู่อย่างเงี้ยก็จะโดนถามว่าถ้าสมมุติ
อุ๊ย
อ่า
ว่า
ว่า
เขาเตรียมคำตอบแล้วเขาเตรียมคำตอบแล้ว
เออ อะ แต่
พี่ตุลเตรียมตัว
ว่าอะไร
ยังไงตีต่างตีต่าง
มาเหรอ
เออที่ต่างเขาเตรียมแล้ว
สมมติว่า
สมมุติว่ามีโลกสองใบจริงๆ
อ่า
ในฝั่งของพี่หญิงอ่ะฝั่งของพี่หญิงเองพี่หญิงจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง สมมุติ
อันนี้พรุ่งนี้มาอีกแล้วนะพาดหัว
บอกก่อนพูดก่อนว่าเป็นเรื่องสมมุติ
พรุ่งนี้มาอีกแล้วเหรอ
พาดหัวอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าพี่ตุลมีโลกสองใบเหรอ
เออ
ก็ไปเจอกันโลกหน้าไปเลย
โอ้โห
คือคนเราอะค่ะคือไม่ใช่แค่ในความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนหรอกหญิงว่าทุกคนแหละถ้าวันหนึ่งไม่รักกันแล้วก็บอกกันหญิงว่าแค่นั้นแหละแค่แค่นั้นเองกล้าที่จะพูดกล้าที่จะบอกก็กล้าที่จะกล้าที่จะไม่รักกันแล้วกล้าจะนอกใจกันแล้วมันต้องกล้าพูดต่อกันพูดกันซึ่งซึ่งหน้าอย่าหลอกกันไปวันๆหญิงว่ามันไม่แฟร์ไม่แฟร์สำหรับอีกคนนึงอะปล่อยให้เขาไปมีชีวิตที่ดีปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีดีกว่าอันนี้ในมุมของหญิงนะแต่ในมุมของเขา
อันนี้คือบอกคนอื่นหรือบอกพี่
ไม่ได้บอกคนอื่น
เออ
บอกคนอื่น
พี่ตุลน่าเครียดแล้วนะ
น่าคิด
น่าเครียดแล้ว
อ่ะ
พี่ตุลเตรียมเตรียมอะไรไว้ครับเตรียมคำตอบไว้
เออพี่ต้องเตรียมคำตอบอะไรไว้
เขาเตรียมไว้เขาเตรียมไว้กะเอาฮาเลยนะ
ไม่ได้เตรียม
อ่ะ
เขากะเอาฮาเลย
อ่ะอ่ะขอดูหน่อย
เมื่อกี้ไงที่ถามที่ถามไง
อะไร ถามว่าอ่ะสมมุติถาม
อ่าถ้าแบบถ้ามีโลกสองใบคุณจะ
ไม่เขาถามว่าคุณตูนมีโลกมีโลกสองใบไหม
เออคุณตุลมีอะไรเห็นไหมเขาทำเขาตั้งคำถาม
ถ้าถามไม่ถูกก็ตอบไม่ได้ไง
โอเคโอเคโอเคถ้าคุณตุลมีโลกสองใบจะทำยังไง
ไม่ถามว่ามีโลกสองใบไหม
อ่าถามว่าคุณคุณตุลมีโลกสองใบไหม
อ๋อมีครับมีโลกสองใบคือโลกเสมือนครับ
ยังไง
โลกนี้กับโลกหน้าก็เมียคนนี้แหละครับ
โอ้ นี่คือสิ่งที่เตรียมไว้
ใช่
เตรียมไว้
ได้ไหม
ซ้อมมาสองวันแล้ว
ไม่ได้สอนหน้ากล้องด้วยนะ
ใช่ซ้อมหน้ากล้องเลย
สมมุติ
เขาบอกว่าเป็นโลกแบบ multiverse ต่อให้มีอีกโลกหนึ่งโลกเสมือนก็ยังเป็นเมียคนนี้อยู่
คือคือหนีไม่พ้น
หน้านี้ด้วย
หน้าใหม่
หน้าใหม่อีกเหรอ ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดถึงขั้นจะฟ้องใช่ไหมที่บอกว่า
อะไรนะคะ
จะฟ้องไหมครับ
ไม่หรอกหญิงก็มองว่ามันเกิดขึ้นต่อให้ครั้งนี้มันก็มีเกิดขึ้นเรื่อยๆรอให้มันเป็นเรื่องไม่จริง แบบหมายถึงว่าเป็นเป็นเรื่องที่มันซีเรียสอะค่ะหญิงมองว่าอันนี้มันเป็นอาชีพของทุกคนแหละหญิงเข้าใจว่านักข่าวเองหรือคนทำเพจเองก็ต้องการให้มีคนเข้าไปดูเพจตัวเองเยอะๆแต่ว่าวันนี้ถ้าพูดได้ก็อยากจะเตือนในมุมว่าเราก็พึ่งเราก็พึ่งพากันเนอะรักกันดีกว่าลงได้ให้คนเอ๊ะได้แต่อย่าให้คนตกใจขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็มีผลกระทบกับครอบครัวแล้วก็ชีวิตคนอื่นเหมือนกันเราก็โดนถ้าเป็นคนอื่นหญิงเข้าไปดูเพจเขาอะก็โดนทุกคนที่แบบโดนพาดหัวแรงๆอะไรเงี้ยค่ะเขาคนอื่นอะเขาอ่านเขาก็รู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะแล้วแผนเรื่องมีน้องแล้วคุณแม่มีไหมปีนี้ยังไงดี
อ่ะตอบอีกตอบเลย
ครับ
ว่าตอบตอบมาเยอะแล้ว
เตรียมมาแล้วเหรอเตรียมแล้ว
ตอบมาเยอะแล้ว
เตรียม
พ้นพ้น
เออ
ไม่
พ้นจากคำสาปแม่น้อยยังเพราะว่าแม่น้อยยังไม่เลิกทำงานไง
ก็บอกเขาว่าแบบ ก็ถ้าแม่อยากตำหนูก็จะไม่ไม่มี
หนูก็จะไม่มี
ไม่หรอกก็คือเราเราอายุเยอะแล้วเนาะเราก็ที่สำคัญหญิงก็มี condition ในหลาย ๆ เรื่องที่ที่ทำให้เราอาจจะแบบมียากด้วยค่ะก็ปรึกษาคุณหมอแล้วอะไรเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าจะมีก็มีถ้าจะไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่ได้กดดัน
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติครับ
แม่น้อยก็เลย
ไม่ซีเรียสกดดันกันและกันถูกต้องไหมครับ
เราคิดเหมือนกันด้วยแหละเราคิดเหมือนกันคนที่คิดไม่เหมือนคือแม่
ใช่
แม่น้อย มีแม่น้อยคนเดียวตอนนี้
คนที่กดดันคือแม่ เราอะไม่กดดันแต่แม่มากดเราอีกทีนึง
เออ เออ
ใช่
พี่หญิงค่ะรู้สึกพี่น้อยบอกว่าแกเริ่มปลงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เอ่อ
ใช่
คงได้ระดับไหนตอนเนี้ย
ปงได้ระดับหนึ่งแล้วพอดีล่าสุดหญิงผู้จัดการหญิงเขามีลูกชายสองคนแล้วเขาเป็นลูกครึ่งอะค่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
แล้ววันนั้นแล้ววันนั้นก็นี่ไง นี่ผู้จัดการอยู่เจจอชอยู่ไหนเจจอชอยู่ไหนนี่ลูกลูกยายเด็กคนนี้ยายเด็กคนนี้
หล่อแล้ว
เราไปถ่ายงานที่บ้านผู้จัดการ แล้วแม่วันนั้นน่ะแม่เขาก็แต่งหน้าอยู่แล้วแม่เขาเหลือบไปเห็นแล้วแม่ก็หันมาถามหญิงว่าที่ฝากไว้มีกี่ฟองนะ
เอา
<laughs> เนี่ยจุดประกายแม่ขึ้นมาอีกเราอุตส่าห์ดับไฟไปแล้ว
เออ
เรา
จุดมาอีก
จุดขึ้นมาอีกมีมีกี่ฟองหกฟองเฮ้ยได้มันต้องได้มันต้องได้นะ
เออ
จุดขึ้นมาอีกว่ามันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ฮอร์โมนเขา
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ